ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยของเนสกาแฟ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกหก แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด หนึ่ง เจาะ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แปดห้า และ แปดเจ็ด ชุดสามตัว หนึ่ง สอง ศูนย์ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเนสกาแฟศรีนคร
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผัดก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ